สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทางเลือกการจ่ายเงินสมทบและสิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ กันนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ มีกี่ทางเลือก และจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ทางเลือกในการจ่ายเงินสมทบมี สาม ทางเลือกด้วยกันนะคะ ได้แก่ จ่าย เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ สามร้อย บาทค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทั้ง สาม ทางเลือกจะมีสิทธิประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะ ทางเลือกที่หนึ่งนะคะก็คือจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน คุ้มครองด้วยกัน สาม กรณีนะคะ ได้แก่ ประสบอันตราย ทุพพลภาพ และเสียชีวิตนะคะ ในกรณีแรกนะคะก็คือประสบอันตรายนะคะ หากนอนโรงพยาบาลจะได้รับเงินชดเชยวันละ สามร้อย บาท แต่หากกรณีทางหมอให้พักฟื้นที่บ้านจะได้วันละ สองร้อย บาท ทั้งนี้นะคะก็จะจ่ายตามใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลออกให้นะคะ ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี ครั้งละ ห้าสิบ บาทค่ะ และในใบรับรองแพทย์ต้องหยุดอย่างน้อย สาม วันขึ้นไปค่ะ ต่อมานะคะก็คือกรณีทุพพลภาพนะคะ ก็จะชดเชยให้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สิบห้า ปี ทั้งนี้จะขึ้นด้วยจำนวนเงินที่จ่ายสมทบมาก่อนที่จะทุพพลภาพนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพจะได้รับเงินในการจัดการศพ เป็นมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กรณีเสียชีวิต หากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกในสิบสอง เดือนก่อนเสียชีวิต และข้อยกเว้นสำหรับกรณีอุบัติเหตุนะคะ จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่งในสิบสอง เดือนก่อนเสียชีวิต ก็จะได้รับเงินค่าทำศพนะคะ มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท และพิเศษสุดๆนะคะ จะได้รับเงินเพิ่ม แปดพัน บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หกสิบ เดือนนะคะ ก่อนเสียชีวิต ทางเลือกที่สองนะคะ จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน คุ้มครองด้วยกัน สี่ กรณีได้แก่ ประสบอันตราย ทุพพลภาพ เสียชีวิต และชราภาพค่ะ ใน สาม กรณีแรกนะคะ จะคุ้มครองแบบเดียวกันกับทางเลือกที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันทางเลือกสุดท้ายนะคะ ก็คือทางเลือกที่สี่นะคะ กรณีชราภาพนะคะ เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ก็จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนนะคะ จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ หากท่านใดประสงค์ที่จะออมเพิ่มนะคะ สามารถออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ และมาดูทางเลือกสุดท้ายนะคะ ก็คือทางเลือกที่ สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ คุ้มครองด้วยกัน ห้ากรณีนะคะ ได้แก่ ประสบอันตราย ทุพพลภาพ เสียชีวิต ชราภาพ และสงเคราะห์บุตรค่ะ ในกรณีประสบอันตรายนะคะ หากนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็จะได้รับเงินสมทบชดเชยนะคะ วันละ สามร้อย บาท กรณีที่หมอให้พักฟื้นที่บ้าน จะได้วันละ สองร้อย บาทค่ะ ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี
และในใบรับรองแพทย์ต้องหยุดอย่างน้อย สาม วันขึ้นไปค่ะ
ต่อมานะคะก็คือกรณีทุพพลภาพ จะชดเชยให้ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตลอดชีวิตนะคะ ตามจำนวนเงินที่จ่ายสมทบมาก่อนที่จะทุพพลภาพนะคะ หากเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพนะคะ ก็จะได้รับเงินทำศพ
ห้าหมื่น บาทค่ะ
ต่อมานะคะเป็นกรณีเสียชีวิตจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกในสิบสอง เดือนก่อนเสียชีวิต และยกเว้นในกรณีประสบอุบัติเหตุ ส่งเงินสมทบ หนึ่งในหก เดือนก่อนเสียชีวิต จะได้รับเงินค่าทำศพนะคะ ห้าหมื่น บาท ต่อมานะคะก็คือกรณีชราภาพ เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนรายปี เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หากจ่ายครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน รับเงินเพิ่มไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท และหากประสงค์ที่จะออมเพิ่ม ออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ และก็มาถึงกรณีสุดท้ายนะคะ ก็คือกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็จะได้รับเงินรายเดือนนะคะ ตั้งแต่บุตรแรกเกิดถึง หก ปีบริบูรณ์ โดยที่ท่านต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ เดือนใน สามสิบหก เดือน ขณะรับเงินสงเคราะห์บุตรต้องส่งเงินสมทบทุกเดือนนะคะ โดยสิทธิประโยชน์ที่จะได้นะคะ ก็จะได้เงินคนละ สองร้อย คราวละไม่เกิน สอง คนค่ะ
หากท่านใดสนใจสมัคร สามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่ประกันสังคมทั่วประเทศ หรือที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่น และยังสามารถสมัครด้วยตนเองผ่าน ดับเบิลยู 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 ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ